มาไหนก็ไหนๆเริ่มกันเลยแล้วกันสวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วไม่ได้ดูผมเล่นตั้งแต่วันที่1หรือคืนที่1นะครับให้ไปดูที่แอปแดงนะหรือ YouTube นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาลงทีเดียวพร้อมกัน2คลิปเลยไปดูย้อนหลังกันได้ที่แอปแดงนะครับผมใครที่ดูไม่ทันที่ผมเล่นวันที่1อ่ะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นวันที่10คือวันล่าสุดเลย โอเคนะ บอกก่อนว่าใครที่มาดูผมไม่ทัน ที่ผมเล่นวันที่1ไป ก็ไปดูได้ที่แอปแดงนะ YouTube โอเคงั้นเริ่มกันแล้วเดี๋ยวเราไป ทำการเริ่ม คืนที่10กันเลยดีกว่าไป คืนที่10คืนนี้น่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฉันควรช่วยพวกเขาหรือเปล่า คืนที่แล้วรู้สึกว่าคืนที่9คือคืนที่แล้วคือคุณผีเนี่ยเขาจะมาขอให้เราช่วย เพราะว่า เท่าที่เราจำได้คุณผี มาขอให้เราช่วยว่า มีคนมาฆ่าเขาสรุปก็คือผีเป็นคนดี ซึ่งเกมนี้จะมีฆาตกร ซึ่งมีคอตตด้วย นะฆาตกรนั่นเองคืนที่9นี่คุณผีมาขอให้เราช่วยถูกไหม เราก็เลยมาช่วย ไม่รู้ว่าเราจะช่วยดีไหมเพราะว่า คุณผีมันมีผีทั้งหมด3ตนมี แบบเหมือนเป็นครอบครัวกันมากกว่านะ ช่วยเอาดีไหมลองมาดูกัน แต่ฆาตกรเนี่ยมันชอบแอบตามเราด้อมๆมองๆเราตั้งแต่ตรงนี้ไม่รู้เป็นเชี่ยอะไร กูแม่งต้องมาอีกแน่เลย ระแวงชิบหายเลยแล้วห้องเช่าเป็นเหี้ยอะไรแม่งมีกูอยู่คนเดียว กูเช่าอยู่คนเดียวคนอื่นหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ จะเลยแล้วอ่ะกินน้ำก่อน นั่นแหละกินน้ำเข้าไป กระดกเข้าไปโอเคกินดิกินดิ ยิ่งค่าสติเราเยอะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ เราก็มีโอกาสอยู่ได้เรื่อยๆถ้าสติเราต่ำเกินไปเราก็ น็อก เป็นลม เอาง่ายๆเราเป็นลม อีกโอ้กินไม่ได้ละ ถึง limit ของเราแล้วโอเคเดี๋ยวดูซินี่ทีวีเปิดดูได้เหมือนเดิมปะโอ้ไม่ได้ โอเคเราไปดูห้องนี้กัน รู้สึกว่าคืนที่10จะไม่ค่อยเจอผีหลอกแล้วเพราะว่าคืนที่9ที่ผ่านมา เขาบอกว่าผีเขาจะไม่หลอกเราแล้วแล้วเขา ผีมาบอกเราว่าเขาจะไม่หลอกเราแล้ว แต่ต้องแลกกับว่าเราต้องช่วยเขาตามสืบคดีว่า ใครเป็นคนฆ่า เพราะว่าจากเกมผีกลายเป็นเกมฆาตกรซะงั้นเลยอ่ะเอาจริงนะ งงเด้อ ดูดิ คือวันที่10คือไม่มีผีอะไรแล้วอะผีหายไปหมดเลยอะ เงียบเกิน แล้วคืนที่10นี่เราต้องทำอะไรไหมอะ กินอาหารก่อนแล้วกันอ่ะปิดตู้เย็นด้วย ไฟไม่กระพริบจังเลย กูจ่ายค่าไฟตลอดนะ โอเค โอเคทำการเปิดไมโครเวฟ แล้วก็กินเลย งับงับ งับโอเคตอนนี้ค่าสติเราเต็มหลอดเลยนะ อ๋อไม่คิดว่า วันนี้ผมคิดว่าผีไม่น่าจะหลอกเราแล้วอะ รู้สึกว่าวันนี้เขาน่าจะปล่อยเราแล้วนะ ไม่น่าหลอกแล้วแหละ แต่ก็อย่าประมาท วันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีใครโผล่มาหักไม่มีใครโผล่มาจากด้านหลัง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งวันเนี้ย ปิดประตู ไฟกระพริบอีกแล้ว เฮ้ยปิดลืมปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยโอเค ปิดประตู คืนนี้มันดูเงียบมากเลยอะอยากโดนผีหลอกเหมือนเดิมจัง ผีมันไม่ค่อยมาหลอกเลยอะ แย่จุงเบย เปิดประตูเข้าไป อ้าว ไงจ๊ะอันนี้คือ มาเยี่ยมเยียนหรือว่า มาอยู่เป็นเพื่อนหรือยังไงกรรไกรสบายกรรไกร อันนี้น่าจะเป็นผีชุดแดงน่าจะเป็นผีคุณแม่ปะ คุณแม่อย่าทำอะไรผมนะ เธอดูเหมือน ชี้ไปที่ตู้ด้านบน อ๋อชี้ไปตู้ด้านบนเหรอ ชี้ไปตู้ด้านบนอ๋อนี่เหรอบอกใบ้อะไรสักอย่างหรือเปล่า กรอบรูป รูปภาพใบหนึ่ง ดูเหมือนรูปภาพถ่ายของชายแก่กับลูกชายสองคนของเขา อ๋อชายแก่นี่น่าจะเป็น ผีน่าจะเป็นคุณปู่ ส่วนเสื้อฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นคุณพ่อเสื้อน้ำเงินน่าจะเป็นน้องชาย เป็นลูกชายอะไร เด็กชายที่ใส่เสื้อฮู้ดสีฟ้ามัน จะ เป็นใครกันนะ ดูไม่ออกหรอว่าเป็นน้องชายอ่ะ กูดูยังไงก็เป็นลูกชายอ่ะ น่าจะเป็นลูกชายแหละ แต่น่ากลัวอยู่นะ อันนี้เรานอนได้ปะ มีเสียงอะไรไหมลุกขึ้นไปดูกันเถอะ เสียงอะไรวะ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ก็ไม่เห็นได้ยินอะไรนี่ ก็ปกตินะไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ลองเปิดก่อนก็ได้ มันบอกมีเสียงอะไรไหม เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงอะไรไหมลุกขึ้นไปดูกันเถอะ ลุกขึ้นไปดูกันเถอะ หลับตาหลับตา อ้าวดูผีปิดตาเช่นงั้นเลยอ่ะ What the fuck เกิดอะไรขึ้น เมื่อจุดตรงกลางหน้าจอเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ให้ หลับตาเพื่อดำเนินเรื่องราวต่อไป นี่คือ อะไรอ่ะเราโดนผีปิดตาเหรอ ประมาณว่าผีพยายามจะสื่อสาร เรื่องราว ว่า พวกเขาตายยังไงเหรอ นี่ใครอะ ผู้หญิงที่รัก เตรียมตัวกินข้าวได้แล้วนะ กินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมทำการบ้านนะแม่ต้องไปทำงานแล้ว โอเคอันนี้น่าจะเป็นคุณแม่นะ ขอบคุณสำหรับการส่ง ดอกกุหลาบ2 ชิ้นนะครับผม โอเคต่อไปตกไปตรงไหนต่อวะเนี่ย นี่ใครอ่ะ จะเป็นลูกสาวปะ ไอติม ทำไมไอศครีมถึงเป็นอาหารหลักไม่ได้นะ ก็ไอศครีมมันเป็นของหวานจะเป็นของหลักได้ไงหรอ เขาว่าเจอจุดสีแดงต้องหลับตาเหรอ โอเค จู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูรั้ว แล้ว ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละโอเคมีคนมาเคาะประตูรั้วกรงเหล็ก เอ้ยเลื่อนละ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 โอเคไม่แหลกละไอ้นี่ แม่ง frame rate ไม่ตกละ frame rate ไม่ตกละโอเค โอเค ไล่ล่า โอเคเรากดดูไปเรื่อยๆปุ๊บ โอเคตรงนี้มาตรงนี้โดนแทงปุ๊บเป็นสีแดงตรงนี้ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ห้องน้ำ ปุ๊บ
แอบหิวนิดหน่อย
แอบหิวนิดหน่อยเจียวไข่กินนะดิ ต้องเจียวไข่กินแล้วป่ะ โอเค มาตรงนี้ปุ๊บจะเจอตาแก่ เจอตาแก่ปุ๊บ ตาแก่ก็เห็นเหตุการณ์โมโห
แต่ไม่อยากกินเด็กอ้วน
ตกใจ เดี๋ยวอ้วน กินนิดเดียวไม่อ้วนหรอกนะ กินนิดเดียวจะไปอ้วนได้ไงเนาะ ว่าไหม โอเค ผมคิดว่าคุณคงรู้หมดทุกอย่างแล้วลูกชายคนโตของผมเสียไปตั้งแต่ตอนยังเป็นหนุ่มเพราะป่วยเขาทิ้งภรรยาไว้กับลูกสาวเด็กคนนั้นไม่ค่อยพูดมีอาการคล้ายออทิสติกแต่ชอบวาดรูปผมเองก็ชอบเป็นแค่คนธรรมดาไม่มีการศึกษาเท่าไหร่ก็แค่ช่วยซ่อมไฟซื้อผลไม้ให้บ้างนั่งวาดรูปเป็นเพื่อนเธอบ้างผมแค่พยายามดูแลครอบครัวของลูกชายแทนเขาแต่ผมยังมีลูกชายอีกคนหนึ่งถ้าเทียบกับพี่ชายเขาเหมือนมาจาก โลกอีกใบตั้งแต่เด็กเขา ก็เกเรโกหกขโมยของผมไม่ได้ไม่รู้แค่ขี้เกียจจะจัดการคิดว่าเดี๋ยวโตขึ้นเขาก็คงดีขึ้นเองแต่เขาไม่เคยโตขึ้นเลยเขาแค่เรียนรู้วิธีการหลบเลี่ยง อิจฉาและเกลียดชังเขาคิดว่าในเมื่อพี่ชายตายไปแล้วทุกอย่างก็คงเป็นของเขาแล้วเขาก็ลงมือโอเคครับวันนั้นเขาบุกเข้าไปในบ้านพร้อมมีดเขาฆ่าภรรยาพี่ชายและหลานสาวของเขาผมกลับมาพอดีเห็นทุกอย่างกับตาเขายืนอยู่ในบ่อเลือด
เดี๋ยวมานะครับ
มองผมอย่างสับสน ผมเรียกเขาไม่ทันสุดท้ายผมก็ตายด้วยน้ำมือของเขา ผมเป็นพ่อของเขาแต่กลับไม่เคยสอนเขาให้ เป็นคนผมมัวแต่เอาเขาไปเปรียบเทียบกับพี่ชายไม่เคยมองเขาอย่างจริงจัง เขากลายเป็นแบบนี้ผมเองก็มีส่วนผิดแต่สิ่งที่เขาทำก็สมควรได้รับโทษในโลกมนุษย์ แต่สิ่งที่เขาทำก็สมควรได้รับโทษในโลกมนุษย์เขาต้องชดใช้ในสิ่งที่ก่อและต้องคืนความเป็นธรรมให้กับแม่ลูกคู่นั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาซ่อนตัวเองซ่อนตัวแบบเนียบเนียนมากแม้ตอนเกิดเหตุจะไม่ทิ้งหลักฐานไว้แต่เขากลับมาเงียบๆคอยดูว่าใครย้ายเข้ามาอยู่อ๋อเหมือนแบบคอยเป็นเหมือน stalker คอยดูว่าใครมาเป็นผู้เช่าคนใหม่อะไรเงี้ยมั้ย กลัวว่าจะมีอะไรหลงเหลือไว้ แล้วถูกเจอเข้า ผมรู้ว่าเขาอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลใส่เสื้อฮูสีน้ำเงินใส่เสื้อฮูสีน้ำเงินที่คุณครูนะเหมือนเคยเห็นเลยไอ้นั่นแน่นอนเลยที่มันกินเหล้าอ่ะโอเคครับแต่ผมออกไปจากที่นี่ไม่ได้คุณต้องพาเขามาที่นี่
มาแล้ว
และผมจะสั่งสอนเขาเป็นอย่างสุดท้ายตลอดหลายปีที่ผ่านมา คนเดียวที่ช่วยพวกเราได้ก็คือคุณได้โปรดช่วยพวกเราด้วยนะขอให้คุณได้รับสิ่งดีๆตอบแทนขอบคุณครับ สรุปเกมนี้แม่งผีไม่น่ากลัว ผีแม่งมาขอความช่วยเหลือด้วย
มาลา
ครับ สรุปก็คืออุ้ย
มาช้าแต่มานะ
ตกใจหมดเลยดังนั้นลูกชายคนเล็กของผมเป็นดังนั้นลูกชายคนเล็กของเธอของครอบครัวนี้จึง ถึงเห็นฆ่าภรรยาและลูกสาวของพี่ชายตัวเองเพื่อแย่งมรดกของพ่อสุดท้ายก็ไม่เว้นแม้แต่พ่อแท้ๆบ้าคลั่งจนไม่เหลือความเป็นคนเลยแต่ฉันจำได้ว่าเขามักจะนั่งดื่มคนเดียวตรงโถงบันไดแค่ล่อเขามาที่นี่ก็พอถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็จะทำได้โอเคสรุปไอ้คนที่นั่งกินเหล้าอ่ะไอ้คนที่นั่งกินเหล้าอยู่ บนแถวๆบันไดชั้น3อ่ะ ก็คือลูกชายของตาลุงคนนี้ ซึ่ง วันนั้นที่เป็นคนฆ่า ผีสาวชุดขาวแล้วผีแดงผีสาวชุดแดง ผีสาวชุดแดงคือแม่ ผีสาวชุดขาวคือลูกสาวส่วนผีที่อยู่ข้างหน้าเราคือคุณปู่ เป็นคุณปู่ อย่างนี้นี่โอเคอันนี้โอเคแล้วเราก็ออกข้างนอกเหมือนเดิมรอบนี้เราต้องวิ่งให้ทัน กูจะเตรียมกูจะเป็นนักกีฬาเลยเหี้ยมากูจะวิ่งให้เร็วเป็นนักกีฬาเลยมึงมา โอเค เตรียมวิ่งกูเตรียมวิ่งเลยกูเตรียมวิ่งเลยสัส วิ่งดิเอ้า
รักษาหุ่นยุ
แล้วไม่วิ่งอ่ะกูกดชิปแล้วเนี่ย What the fuck กูก็กดชิปแล้วไอ้เหี้ยแม่เดี๋ยวนะ ปุ๊บเราเดินมาตรงนี้ปุ๊บเข้าเขตตรงนี้อ๋อเข้าเขตตรงนี้เราวิ่งได้เลยเว้ย โอเคเดี๋ยวนะ โอเค ปุ๊บกดคุยก่อนโอเค โอเค วิ่งมันล็อกไว้เลยอะแล้วกูจะวิ่งยังไงให้เร็วอะ วิ่ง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 
อยากพึ่งหัวร้อน
ปุ๊บได้ละได้ละ แล้วมันก็มาเคาะประตูเหมือนเดิมแล้วไงต่อคุณผีช่วยด้วยคุณผีช่วยด้วย เอาเฮ้ย ยืนเป็นบอยแบนด์เลยไอ้เหี้ย อ่านว่าไงกระดาษแผ่นหนึ่งภารกิจของเธอเสร็จแล้วไปปิดประตูห้องนอนให้เรียบร้อยแล้วหลบอยู่เงียบๆนะต่อจากนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราโอเคกูทำตาม โอเคหลบอยู่ในห้องนอนปิดประตู แล้วหลบอยู่ไหนอะหลบในตู้เหรอ หลบในตู้เหรอ กูต้องหลบไหนอะ หลบในตู้ เสียงอะไรอะโอ้พระเจ้า
สมาคมคนหน้าเขียว
เขายังมีชีวิตอยู่ไหมนะ ดูเหมือนจะไม่มีชีวิตแล้วนะ โอ้พระเจ้า ไม่นานหลังจากนั้นมีเสียงไซเรนดังขึ้นมาจากข้างนอกความวุ่นวายก่อนหน้านี้มี ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นตกใจและแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นเขาถูกตำรวจพาตัวไปตอนที่ถูกพาไปเขาอยู่ในสภาพเหม่อลอยมากแปลว่าโดนผีหลอกแน่มึงไอสัตว์เรียบร้อยสมน้ำหน้าไอ้ควาย แต่ฉันเชื่อว่า ถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งพอชาติหน้าพวกเขาจะได้กลับมาพบกันอีกและคงเป็นครอบครัวเดียวกันโอเคบางทีพวกเราอาจจะยอมรับความคิด ของฉันใน ความคิด ของฉัน ในที่สุดและวันต่อมาพวกเขากล่าวคำอำลาฉันตัดสินใจไป ยังจากที่นี่ ควรไป และไม่วนเวียนอยู่ที่นี่อีกต่อไปโอเคบ๊ายบายครับผม
บาปบาย
บ๊ายบายหลังจากนั้นบ้านหลัง นั้นก็ไม่เคยมีเรื่องลึกลับเกิดขึ้นอีกเลยฉันก็ได้เงินเดือนแล้วและในที่สุดก็ย้ายออกจากที่นั่นโอเค นี่คือเหตุการณ์ผีครั้งแรกที่ฉันเคยเจอ หลังออกไปทำงาน มันอาจไม่ได้น่ากลัวหรือตื่นเต้นมากแต่ทำให้ฉันมีความคิดใหม่ๆ ลึกซึ้งจัดนี้ เมื่อก่อนฉันไม่เคยคิดเลยว่าความสามารถของตัวเองจะสามารถช่วยผู้อื่นได้หรือจะพูดว่าวิญญาณแต่ตอนนี้ฉันเริ่มคิดว่าบางทีฉันอาจจะใช้ความสามารถนี้ทำเรื่องที่ไม่มีความหมายมากกว่านี้ก็ได้อาจในอนาคตของฉันได้พบกับเหตุการณ์แปลกๆประหลาดหรือ เรื่องหรือน่ากลัวกว่ายิ่งกว่านี้ บางทีฉันอาจจะมาอัปเกรดเพิ่มเติมในกระทู้อีกแน่นอนเธอก็สามารถมองเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าผีที่ไร้สาระก็ได้ไม่ว่ายังไงขอบคุณที่อ่านมาจนถึงทุกวันนี้ไว้พบกันใหม่หากมีวาสนา
ไปหาหมอก่อนนะ เป็นภูมิแพ้
โอเคประมาณนั้นยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถกกันอย่างมีเหตุผลอย่าเชื่อง่าย
แพ้รุ่นเพื่อน
เปิดไฟอ่านยามค่ำคืนโอเค สรุปก็คือ เกมตัวนี้ไม่น่ากลัวเท่าอย่างที่คิดมันเป็นเกมผีเป็นเกมผีที่แบบเน้นตกใจมากกว่าว่าไหม ผีก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เน้น jump scare ตกใจช่วงแรกๆที่เรามาเล่นกันอะช่วงแรกๆช่วงต้นเกมผีมักจะแกล้งเราหลอกแกล้งเราเรื่อยๆนะแต่พอไปมาปุ๊บ
เน้นเข้าข้างหลัง
ใช่นั่นเข้าข้างหลัง แล้วก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยส่วนมากจะเกี่ยวกับฆาตกรมากกว่าเกี่ยวกับฆาตกรแล้วเกมจบง่ายแล้วจบไวด้วยนะคือแบบเราแค่ล่อฆาตกรอะมาในห้อง205แล้วที่เหลือให้ผีจัดการหมดเลย จบไวจริง เนี่ยเรื่องนี้กูต้องเอาไปเล่าใน The Ghost ไอ้เหี้ย The Ghost จบ The End จบละเกมแค่เนี้ย สองไลฟ์จบไอ้เหี้ยไลฟ์สองวันจบเลยไอ้เหี้ย แค่เนี้ย
ต้องเข้าละไหม
ต้องเข้า The Ghost แล้วไหม จริง จบละเรียบร้อย โอเค เกมนี้มันเกมสั้นด้วยแหละเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วดูดิ แล้วเราเล่นเป็นปานกลางด้วยไงขนาดปานกลางยัง ง่ายนะผมว่าปานกลางก็ง่ายนะ ถ้าเราเล่นโหมดง่ายมันจะง่ายขนาดไหนมันทำจริง มันติดอยู่อย่างเดียวตอนที่ frame rate เราตกแค่นั้นแหละที่เหลือก็โอเคหมดส่วนเนื้อเรื่องเกมก็ไม่เท่าไหร่เนื้อเรื่องเกมตื่นเต้นลุ้นระทึกดี โอเค หมดละ ลงไลฟ์ไหมเอ่ยอยากพูดคุยกันก่อนไหมหรือว่าจะนอนแล้วตาลจะนอนหรือยัง
รู้สึกแปลก
รู้สึกแปลกๆยังไง รู้สึกแปลกยังไงคือรู้สึกว่าเกมมันจบไวมากอะไรเงี้ยหรอ <laughs> แต่จบไวจริงนะเพิ่ง59ก็จบแล้วเนี่ย
เหมือนจะแพ้รุ่นเพื่อน
เหมือนจะแพ้รุ่นเพื่อน แพ้ทำไมล่ะแพ้รุ่นเพื่อนอะไรจะแพ้อะไร โอเค59แล้วเดี๋ยว
แอบเขินนน
แอบขืน <laughs> โอเคเดี๋ยว พี่ลงไลฟ์ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันประมาณพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกันอ๋อพรุ่งนี้พี่หยุด พรุ่งนี้พี่หยุดประมาณพรุ่งนี้ตอนเช้า ไม่ตอนเช้าก็ตอนบ่ายๆเที่ยงๆเนี่ยแหละ
อาชอชอชอ
ประมาณนั้น โอเคเพราะว่าวันนี้ก็ไลฟ์เกมจบเป็นที่เรียบร้อยไปหนึ่งเกมละ โอเคไลฟ์หน้าไปลุ้นกันว่าจะเป็นเกมอะไรเนาะ
พรุ่งนี้ไม่มีแข่งจ้า
โอเค เกมจบไวมากมาไวมาไวไปไวนะวันนี้ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายนอนฝันดีนะตานะบ๊ายบายจ้า ฝันดีนะระวังไงเขาเรียกว่าไงอะระวังแก๊งหน้าเขียวไปนอนอยู่ใต้เตียงนะแบบอยู่ติปลายเตียงอะไรเงี้ยอย่าเอาหน้าเขียวจากฝันนะ
บาบายบอ
<laughs> โอเคบ๊ายบายครับอย่า
มาแมะ
ระวังหน้าเขียวแบบไปนอนอยู่ปลายเตียงยืนจ้องหน้าอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ระวังเด้อ
มาเถอะ
มาเถอะ <laughs> เนาะแบบประมาณว่าเป็นผีผู้หญิงกูจะปั้มทำเมียเป็นผีเด็กกูจะเตะแม่งอะไรเงี้ย <laughs> ไปโอเค
สิยันตกเตียง
ดียันตกเตียง แต่ตอนแรกเป็นคนบอกกลัวผีไง ดูพี่เล่นเกมผีนี่ไม่กลัวผีแล้วเหรออะไรเงี้ยจะเตะผีแล้ว โอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันไลฟ์หน้าพรุ่งนี้เช้าไปตอนเช้าอาจ
อีอันนี้บ่น่ากลัวจักหน่อย
จริง ไม่รู้ว่าพี่เล่นไม่รู้ว่าเกมมันไม่น่ากลัวหรือว่า พี่เล่นไม่น่ากลัวเองหรือเปล่า <laughs> ไม่มันผีมันไม่น่ากลัวจริงนะเว้ยมันน่ากลัวแค่ตอนใช่
เฉยเฉย
ผีมันไม่น่ากลัวมันน่ากลัวแค่ตอนแบบเข้าข้างหลังแล้วก็แบบ jump scare ทำให้ตกใจอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละแค่นี้จริงๆแค่นี้จริงๆว่างั้นแหละ
มันเกี่ยวกับเกม
เดี๋ยวสักมันสิ้นเดือนพี่จะไลฟ์อีกเกมหนึ่งเป็นเกมผีเหมือนกันนี่แหละแต่เป็นเกมผีของคนไทย เป็นเกมผีคนไทยเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์กันประมาณสิ้นเดือนมั้งสิ้นเดือนต้นเดือน โอเค
แอบกลัว
<laughs> แอบกลัว เราใส่ต้องไปเล่นเกมผีของ คนต่างชาติพวกเอาลาดอะไรเงี้ยถ้าเอาลาดเนี่ยน่ากลัวแน่นอนเอาลาดเนี่ยไอ้เหี้ยลุ้นกันตื่นเต้นแน่นอนเอาลาดเนี่ย โอเคไปเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีเด้อ เอง